เริ่มจากด้านหน้า Mitsubishi L200 2026 ดึงดูดสายตาทันทีด้วยดีไซน์ Dynamic Shield ที่โดดเด่นและดุดันกระจังหน้าที่ตกแต่งด้วยโครเมียมตั้งอยู่เด่นระหว่างไฟหน้า LED ที่เพรียวบางทำให้รถดูทันสมัยแต่ยังคงความแข็งแกร่ง กันชนหน้าถูกออกแบบอย่างประณีต มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบ built-in และแผ่นกันกระแทกที่บ่งบอกถึงความสามารถในการลุยออฟโรด เมื่อมาดูที่ด้านหลังการออกแบบฝาประตูท้ายเรียบง่ายและใช้งานได้จริง พร้อมด้วยไฟท้าย LED ที่โค้งเล็กน้อยเพื่อเพิ่มการมองเห็น กันชนหลังแข็งแรงมาพร้อมแผ่นเหยียบและตะขอสำหรับลากจูงที่ใช้งานได้จริง สะท้อนถึงความเป็นรถที่เน้นประโยชน์ใช้สอย เมื่อมาดูด้านขวาโปรไฟล์เผยให้เห็นซุ้มล้อที่กล้ามเนื้อชัดเจนและช่วงตัวรถที่สูง พร้อมกับล้ออัลลอยดีไซน์สวยและเส้นสายตัวรถที่แข็งแรงวิ่งตามประตู กระจกมองข้างออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ มาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ built-in ส่วนมือจับประตูและราวหลังคากลมกลืนกับดีไซน์แข็งแกร่งโดยรวมอย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารแดชบอร์ดทั้งใช้งานได้จริงและดูหรูหรา ผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ากับการควบคุมที่ใช้งานง่าย ระบบอินโฟเทนเมนต์แบบหน้าจอสัมผัสอยู่ตรงกลาง ให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน การนำทางและการตั้งค่ารถทั้งหมดถูกล้อมรอบด้วยวัสดุสัมผัสนุ่มคุณภาพสูง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับ Paddle Shifter และปุ่มควบคุม Cruise Control ทำให้ทุกการขับขี่สะดวกสบายและคล่องตัว เบาะหลังน่าประทับใจไม่แพ้กันให้พื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสาร มาพร้อมที่วางแขนพับได้ที่วางแก้ว และจุดยึด ISOFIX สำหรับเบาะเด็กเพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางระยะยาว สุดท้ายใต้ฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ติดตั้งเครื่องยนต์ที่ทรงพลังและมีประสิทธิภาพ พร้อมเทคโนโลยีวิศวกรรมสมัยใหม่เพื่อสมรรถนะและความประหยัดน้ำมัน ส่วนประกอบต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบช่วยให้การบำรุงรักษาง่ายขึ้นขณะที่ระบบระบายความร้อน และระบบป้องกันขั้นสูงรับประกันความเชื่อถือได้ในทุกสภาพการขับขี่